มาปรับ mindset ในการสวดจักรพรรดินะคะ ให้ดูเป็นเรื่องเบาๆสบายๆนะคะ ที่รู้สึกว่ามันไม่ซับซ้อนนะคะ พี่ษรจะมาบอกวิธีการนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองยังสวดแล้วรู้สึกไม่เข้าใจเลย หรือว่าไม่เห็นผลหรือว่าไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ลองใช้วิธีการนี้ดูนะคะ ข้อที่1นะคะ เราชอบอะไร เรารักอะไร เราอยากทำอะไร เราจะทำสิ่งนั้นได้ดีถูกไหมคะ สมมุติว่าเราไม่ชินกับการสวดมนต์เนี่ย ทำยังไงอะ เมื่อก่อนให้เราคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราชอบอะไรมากที่สุดนะคะ อย่างเช่นเราติดซีรีส์ติดละครอย่างเงี้ย เราก็ยังอยู่ได้ดูได้ตลอดเลย ทีนี้สมมุติว่าเราจะ ให้เราติดการสวดมนต์เนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ อย่างพี่ษรนะคะ พี่ษรเริ่มจากการติดฟังเทศน์หลวงตานะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าฟังหลวงตาแล้วยิ้มตามมีความสุข ทีนี้เราฟังบ่อยๆ เราฟังตลอดเวลาเนี่ยเราก็ติดนะ เราก็ติด เราก็เลิกดูละครหรือเลิกดูข่าวเลิกอะไร แล้วก็มาดูหลวงตา ถูกไหมคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนความชอบมา คือเราต้องชอบก่อนถูกไหมคะ เราต้องติด เราต้องรักก่อน เราถึงจะทำสิ่งนั้นได้ดีการสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะ ก็คือการสวดมนต์ปกตินี่แหละค่ะ ให้คิดว่าเราสวดมนต์แบบพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แบบคนโบราณที่เขาสวดมนต์กันมาตลอดนะคะ เป็นการสวดปกติประจำวันนะคะ เย็นมาค่ำมาก่อนเข้านอนนะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะเข้ามุ้งนอนใช่ไหมเราก็แบบกราบหมอนสวดมนต์ แล้วก็ สวดบทจักรพรรดินี่แหละค่ะ เป็นการสวดเป็นประจำวันของเราอะค่ะทำทุกๆวันนะคะ เมื่อก่อนเราก็ถูกสอนมาแบบนี้นะ ให้ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอะไรเลย คิดแค่ว่าเราสวดมนต์เป็นประจำทุกวันนะคะ 3 การอธิษฐานจิตนะคะ ที่หลวงตาชอบบอกว่าให้อธิษฐานจิต หรือใช้คำนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ชินนะ อธิษฐานจิตก็คือการอธิษฐานขอพรจากพระนี่แหละค่ะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เราใช้มาตลอดอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเราไปไหว้พระ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามนะคะ อย่างเช่นที่ดังๆอย่างเงี้ยค่ะ เราไปขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ ไปขอพรไอ้ไข่ ไปขอพรหลวงพ่อทันใจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันค่ะ เพียงแต่เราอธิษฐานขอพรกับหลวงปู่กับจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เหมือนว่าเราอยู่ที่บ้านเราก็อธิษฐานขอพรได้เนี่ยค่ะ คือการอธิษฐานจิต และ 4 นะคะ การตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ เพื่อนๆอาจจะสับสนบางที อธิษฐานจิตกับตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยค่ะ การตั้งสัจจะอธิษฐานก็คือเหมือนเราอะค่ะ ให้คำมั่นสัญญาตั้งสัจจะเป็นคนมีสัจจะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราพูดแล้วเราทำได้อย่างที่เราพูดก็คือเราเป็นคนมีสัจจะนะคะ เราก็จะได้รับความเชื่อถือไว้วางใจอะค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งสัจจะกับหลวงปู่นะคะ ในการที่เราจะสวดมนต์เนี่ยค่ะ ตั้งสัจจะอธิษฐานนี่แหละค่ะ อันเดียวกันนะคะ ให้เราอะค่ะทำให้ได้อย่างที่เราตั้งสัจจะกับหลวงปู่เราก็บอกว่าถ้าเราสามารถสวดมนต์ได้เป็นเวลาเท่านี้เท่านี้หรือตลอดเวลาที่เราทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้หลวงปู่ช่วยเหลือในเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะคะ เป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนนะคะ เนี่ยค่ะคือการ ตั้งสัจจะอธิษฐานกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ก็นึกถึงว่า พ่อแม่เราอย่างเงี้ยท่านรักเราอะนะ เรายิ่งเป็นเด็กดีทำความดีให้ท่านอย่างเงี้ย ท่านก็จะรักและไว้ใจแล้วอย่างเงี้ย ท่านจะไม่ให้อะไรตอบแทนเราเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยง่ายๆคิดง่ายๆนะ เหมือนหลวงตาบอกว่าไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ได้แค่นี้เองนะ อย่างนี้ก็วาง mindset ของเราแบบเนี้ยมันก็จะมองเป็นเรื่องง่ายๆเบาๆสบายๆนะ อย่าไปคิดว่ามันซับซ้อนนะคะ สวดที่มีคุณภาพก็คือหลวงตาบอกว่าสวดแบบสบายๆเบาๆนะคะ สวดง่ายๆไม่ต้องเยอะอะ <laughs> หลวงตาบอกว่าอย่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือทำอะไรให้มันสบายเราที่สุดนะ มันก็จะออกมาดีเองนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ